ความสำเร็จของเราคือจุดเริ่มต้นของการทำ ทำในสิ่งที่ดีขึ้น แค่กดปุ่มเดียวก็รู้ใจ LG DUALCOOLAIAIR แอร์อัจฉริยะ ที่ให้มากกว่าความสบาย บานสวิงคู่เย็นเร็วได้ทันใจ ด้วยระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ ช่วยปรับลมเย็นแบบรู้ใจได้ไกลทั่วห้อง อยู่ตรงไหนก็เย็นสบาย ไม่ว่าจะเวลาไหนก็รู้ใจ เติมเต็มวันพักผ่อน ช่วยควบคุมอุณหภูมิอย่างลงตัว ช่วยให้หลับลึก คุ้มค่าไฟแบบ safe safe LG DUALCOOLAIAIR แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ